จ่าฝูงโปรลีกเปลี่ยนมือ แชมป์เก่ากระต่ายข้าง Earena top form ปราบ 2 ทีมใหญ่ Bacon Time และ Buriram แซงขึ้นนำจ่าฝูง QQ mid lane ตัวเก่งของทีมยอมรับ ทีมเล่นเต็มที่ แต่ไม่รู้สาเหตุทำไม Earena ชอบแพ้เกมแรกขณะที่ทีมเฮียหมู Bacon Time ฟื้นไวคืนฟอร์มปราบเหยี่ยวแดง Talon ฝากรอยแผล 5 แมตช์ติด พร้อมชี้ Myra ยังอยู่ในแผนการทำทีม ด้าน Talon Full Sense และ Buriram ยังต้องลุ้นฟอร์ม หลังพ่ายไปแล้ว 2 นัด จากการลงสนามแค่ 4 ขณะที่ช่วงรู้ทันอีสปอร์ตรอบโลก แฟนอีสปอร์ตไทยมีเฮ ทีมอีสปอร์ตระดับตำนาน MiTH Made in Thailand ประกาศคืนวงการแล้ว พร้อมลุยทำทีม 2 เกมใหม่ สนับสนุนโดย แอมเบิร์ตผ่านไป 2 สัปดาห์แล้วนะครับ กับการแข่งขัน ROV Pro League 2025 Winter ที่ล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าตำแหน่งจ่าฝูงมีการเปลี่ยนมือแล้วอีกครั้ง โดยล่าสุดเนี่ยก็เป็นภาพที่เราไม่เห็นบ่อยนักนะครับกับทีม Earena เพราะปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นถึงโปรแกรมใน 2 สัปดาห์แรกของพวกเขาจะอภิมหาหิน แต่แชมป์เก่ากระต่ายคลั่งนะครับก็ผ่านมาได้แบบสวยงามแซงขึ้นจ่าฝูงแบบโดดๆขณะเดียวกันนะครับในโซนอื่นๆของตาราง ถ้าดูจากฟอร์มการแข่งขันของซีซั่นนี้ ก็อาจจะเห็นทีมที่พร้อมแย่งพื้นที่เพย์ออฟได้บ้างแล้วนะครับขาประจำนานาชาติอย่าง Bacon Time Talon Full Sense และ Buriram พวกเขาเหล่านี้นะครับน่าจะได้ลุ้นกันยาวๆ ซึ่งก็มีทีมอย่างเปเชอีสปอร์ตที่พร้อมสอดแทรกเข้าไปอยู่ในพื้นที่นี้ อย่างไรก็ตามนะครับ 3 ทีมอย่าง Talon Full Sense และ Buriram ถ้าพวกเขาอยากสบายในระยะยาว ก็อาจจะพลาดแพ้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะเพิ่งเล่นไปแค่ 4 แมตช์พวกเขาทั้ง 3 ทีมต่างพ่ายแพ้ไปแล้วทีมละ 2 แมตช์และแน่นอนนะครับในคลิปวันนี้นอกจากผลการแข่งขันเนี่ย Taotran Esports เรายังเก็บควันหลงต่างๆ ที่น่าสนใจมาฝากทุกคนอีกด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้กับช่วงรู้ทัน e-sport รอบโลกแต่ผู้แฟน e-sport ไทยที่ติดตามการแข่งขันมาตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยก็เตรียมได้เฮนะครับพอล่าสุด MiTH Made in Thailand สโมสร e-sport ตำนานของไทย ก็มีข่าวดีให้แฟนๆได้เฮแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูช่วงควันหลงกับช่วงรู้ทัน e-sport รอบโลก เราพาทุกคนนะครับไป recap ผลการแข่งขันที่น่าสนใจในสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนดีกว่านะครับเปิดหัวคู่แรกของสัปดาห์นะครับกับการแข่งขันในวันศุกร์ทีมไฟส้ม Full Sense อันดับที่ 2 ของตาราง ที่มีผลงานชนะ 1 แพ้ 1 ในสัปดาห์แรก พวกเขาครับต้องดวลกับ kog King of Gamer Cup อันดับที่ 7 ที่อย่างไร้แต้ม โดยการจัดทัพตัวจริงทั้ง 2 ทีมนะครับ Full Sense และ KOG เนี่ยยังมาใน line-up ที่ดีที่สุด ซึ่งผลของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้า KOG เนี่ยยังอยากมีลุ้นในเส้นทางการแย่งตั๋วพื้นที่เพย์ออฟพวกเขาต้องรีบจูนทีมชุดใหม่ให้ติดไวที่สุดนะครับ เพราะแมตช์นี้เนี่ยทีมอินซีดำก็โดน Full Sense ไล่อัดด้วยรูปเกมที่ค่อนข้างห่าง เกมแรกนะครับแม้ช่วงต้นเกม KOG ที่ draft ซิเนเทียมาอยู่ในมือของสำเพ็งจะมีจังหวะเถียงอยู่บ้าง แต่สุดท้ายนะครับก็สู้การเดินเกม และความเฉียบคมของ Full Sense ไม่ไหว Full Sense ได้ทีเด็ดของทาชิของโอเวอร์วันพาออกนำ1-0 ในเวลา 9 นาที เกม 2 นะครับแม้ KOG เนี่ยจะเบิก score kill แรกมาได้ก่อน แต่จากการที่พวกเขาแพ้ fight ใหญ่บริเวณกลางแม่น้ำในช่วงนาทีที่ 6 มันก็ทำให้รูปเกมนะครับสวิงไปหาฟูเซนแบบข้างเดียว สุดท้ายเกมไหลยาวนะครับเป็นมาเกงก้าของอเกสซีฟพาฟูเซนออกนำห่างเป็น 2-0 ในเวลา 10 นาที 18 วินาที และเกมที่ 3 นะครับเป็น KOG ที่เริ่มต้นช่วง 5 นาทีแรกได้ดีกว่า เมื่อพวกเขานะครับเป็นฝ่ายถอดป้อมที่เลนกลางของฟูเซนมาได้ก่อน แต่จากความผิดพลาดของพวกเขา KOG ดันไปเสียป้อมที่เลนล่างและเลนบนในเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งช็อตตัดสินนะครับ KOG ที่พาเนี่ยจะเข้าไป contest Dark Slayer ในนาทีที่ 12 ก็เสียผู้เล่นทีเดียวไปถึง 3 คนจาก fight นี้ สุดท้ายกันบ้านไม่ไหวนะครับ KOG พ่ายแพ้ฟูเซนขาด 0-3 เกมสำหรับ Player of the Match ของคู่นี้นะครับตัวเป็นของ Aggressive mid lane ตัวเก่งของฟูเซนรับคะแนนโหวตไปถึง 40% ข้ามไปดูกันแข่งขันในวันเสาร์กันต่อนะครับ คู่แรกมังกรน้ำเงินไฮด้าที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ของทีมเนี่ยคือผู้เล่นหน้าใหม่ พวกเขาต้องเจอศึกหนักนะครับ เจอกับทีมเหยี่ยวแดงทารอน ที่กำลังฟอร์มร้อนแรงปราบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาในแมตช์ก่อน โดยทีมไฮด้านะครับยังมีดาร์กฟารุกกัปตันทีมนำทัพ ซึ่งในตำแหน่ง jungle นะครับพวกเขายังเลือกใช้เคนเคนให้ออกสตาร์ทก่อนเอพิวขณะที่ฟากฝั่งเหยี่ยวแดง พวกเขาออกสตาร์ทด้วยชุดเดิมนะครับดีฟ็อกซ์ตำแหน่ง support กระต่ายเอ carry อัลมอนพี jungle ไอปอตโป mid lane โดยตำแหน่ง offlane นะครับโค้ชโทนี่เนี่ยยังเลือกใช้ดาวรุ่งอย่างบาสคุงให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อน NTNC ซึ่งผลของคู่นี้นะครับก็เป็นไปตามคาดกลายเป็นเหยี่ยวแดงทารอนที่เก็บแต้มที่ 2 ตัวเองเหนือไฮด้าไปแบบ clean sheet โดยช่วง 12 นาทีแรกของเกมที่ 1 ครับแม้ไฮด้าเนี่ยจะเป็นฝ่ายเหนือกว่าใน score kill ถึง 6-1 แต่ต้องยอมรับนะครับว่าการ macro เกมไฮด้ายังเป็นรองทารอน สุดท้ายนะครับ fight ตัดสินหน้าก๊อตเป็นไฮด้านะครับที่พยายามเข้ามา contest ก๊อตเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ก่อนทารอนนะครับเดินหน้าเข้าไปจบเกมขึ้นนำไฮด้าไป 1-0 ในเวลา 17 นาทีเศษเกมที่ 2 นะครับต้องบอกว่า 9 นาทีแรกเนี่ยเป็นเกมของไฮด้าแทบสิ้นเชิง พวกเขาบุกกดทารอน จนถอดป้อมหน้าของทีมเหยี่ยวแดงไปแล้วถึง 2 ทาง แต่จุดเปลี่ยนได้ของเกมนะครับคือไฮด้าเนี่ยดันไปแพ้ fight หลังมังกรใหญ่ ซึ่งช็อตนี้นะครับก็ทำให้ทารอนที่มีตีมี่ในเกมนี้ฟื้นทันที ซึ่งทั้ง 2 ทีมนะครับชักกระเยาะกันอยู่นาน ก่อนทารอนจะเป็นฝ่ายได้ก๊อตในทีที่ 18 และบุกไปพร้อมกับแวนการ์ดทิ้งห่างไฮด้าเป็น 2-0 และเกมที่ 3 นะครับ เหมือนฉายหนังม้วนเดิมไฮด้าเริ่มต้นได้ดีกว่าอีกแล้วนะครับ พวกเขาดักเก็บอัลมอนพีที่พยายามเข้ามาเวทเลสช่วงต้นเกม แต่ยิ่งเล่นไปเล่นไปนะครับกลายเป็นฝั่งทารอนที่เก็บความได้เปรียบเล็กๆน้อยๆได้ดีกว่า ก่อนทารอนใช้ Dark Slayer ในการขึ้นบ้านแค่ครั้งเดียวที่เลนบน ปิดเกมเอาชนะไฮด้าไป 3-0 สำหรับ Player of the Match นะครับก็ตกเป็นของอัลมอนพี jungle ตัวเก่งของทารอนนะครับรับคะแนนโหวตไปถึง 46.3% คู่ต่อไปนะครับกับอีกหนึ่งคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ ทีมไฟส้มฟูเซนที่จากชนะเหนือ KOG ในวันศุกร์ทำให้พวกเขานะครับแซงเบคอนไทม์เป็นจ่าฝูงชั่วคราว ไฟส้มนะครับต้องทำศึกใหญ่โดนกับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่แมตช์ล่าสุดเนี่ยพวกเขาโดนทารอนเพื่อนรักยัดเยียดความปาชัยมาหมาดๆโดยฝั่งฟูเซนนะครับไม่มีการปรับทัพใดๆ แต่กลับกันนะครับฝั่งปราสาทสายฟ้ามีการ rotation อีกครั้งนะครับส่งป๊อกป๊อก jungle สไตล์บุกดุดัน มาต่อกองกับฟูเซนแทนที่เจ้าอ้ำคานาชิสำหรับ head to head ในการเจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละ 1 แมตช์เป็นฟูเซนอัดบุรีรัมย์ขาดลอยในเลกแรก 3-0 ก่อนบุรีรัมย์เนี่ยจะมาถอนแค้นเฉือนชนะฟูเซนแบบเต็มซีรีส์ในเลกที่ 2 ซึ่งผลของคู่นี้นะครับเปิดมาเกมแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูเหมือนแผนของฟูเซนทางโค้ชบอสไลแคนนั่นจะกำชับลูกทีมให้เน้นการ macro เกมโฟกัสป้อมเป็นหลักพอเล่นไป 11 นาทีแรกเนี่ยแม้ฟูเซนจะ score kill เป็นรอง แต่พื้นที่การเล่นและจำนวนป้อม พวกเขาเหนือกว่าบุรีรัมย์อย่างเห็นได้ชัด แต่จุดเปลี่ยนของเกมนะครับกลายเป็นว่าฝั่งฟูเซนเนี่ยเสียผู้เล่นคนสำคัญอย่างมาเกงก้าของเกสซีฟตอนบุกที่ป้อม 2 บริเวณเลนกลางช่วงนาทีที่ 18 แน่นอนนะครับทันทีที่บุรีรัมย์ได้เปรียบเรื่องจำนวนผู้เล่น พวกเขาเนี่ยก็ตัดสินใจเปิด God Slayer ทันที ซึ่ง buff God ตัวนี้ของบุรีรัมย์นะครับก็ทำให้ฟูเซนกันบ้านไม่ไหวนะครับบุรีรัมย์ออกนำไปก่อน 1-0 เกม 2 นะครับก็ต้องบอกว่าช่วงแรกของเกมทั้ง 2 ทีมเนี่ยรุกและรับแลกกันได้สนุกเลยนะครับซึ่งแม้บุรีรัมย์จะเสียเปรียบในเรื่องพื้นที่การเล่น แต่การเงินของพวกเขาเนี่ยยังตามมาติดๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับพอถึงช่วง late game ฟูเซนที่มีทั้งทาชิรูอี้ระวิบก็เอาชนะ fight ตัดสินหลังก๊อตในนาทีที่ 16 ก่อนเดินหน้าเข้าไปตีเสมอนะครับเป็น 1-1 มาเกมที่ 3 นะครับโค้ชบอสไลแคนเนี่ยดับและฮีโร่ตัวเก่งของแกสซิกมาอยู่ในมือ แต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมฟูเซนเนี่ยก็โดนทีเด็ดการเดินเกมของเซเนเทียของป๊อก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 นะครับคว้าพีในเกมนี้ไปพาบุรีรัมย์ขึ้นนำอีกครั้งใน 13 นาที และเกมที่ 4 นะครับก็เป็นเกมสุดท้ายของคู่นี้ เป็นทีมไฟส้มนะครับที่ได้เป็นฝ่ายครองเกมบุกก่อนในช่วง 11 นาทีแรก แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้บุรีรัมย์กลับมาได้เนี่ยคือฟูเซนที่ได้คุมเกม ดันไปแพ้ fight ในจังหวะขึ้นบ้านตรงเลนกลาง แถมจังหวะต่อเนื่องเนี่ยพวกเขาก็ดันไปเสีย Dark Slayer ในนาทีที่ 12 ไปอีก ก่อนบุรีรัมย์นะครับจะทำ creep พร้อมกัน 2 ทางในจังหวะขึ้นบ้าน และเป็นฮีโร่โวขาดของป๊อกป๊อกนะครับที่พุ่งเข้าไปได้แนวหลังพาบุรีรัมย์เอาชนะฟูเซนไปด้วยสกอร์ 3-1 เกมสำหรับ Player of the Match นะครับก็ตกเป็นของป๊อกป๊อกรับคะแนนโหวตสูงถึง 95.2% และคู่สุดท้ายของวันเสาร์นะครับ rematch รอบชิง Pro League เมื่อแชมป์เก่า 2 สมัยซ้อนกระต่ายข้างอีน่าต้องโคจรปะทะกับทีมเพียหมูเบคอนไทม์โดยอีน่านะครับยังมาในชุด5ผู้เล่นที่ดีที่สุด ส่วนเบคอนนะครับยังยืนยันที่จะใช้อีเลสเล่นตำแหน่ง jungle และให้น้องใหม่อย่างโอปายืนตำแหน่ง carry ทำให้ไมล่าอีกหนึ่ง jungle ตัวเก่งต้องรอโอกาสที่มานั่งสำรองไปก่อนสำหรับสถิติ head to head ของคู่นี้นะครับต้องยอมรับเลยว่าพักหลังๆเนี่ยอีน่าพวกเขาคือของแสลงของเบคอนไทม์ที่แท้จริงพอนับตั้งแต่การเจอกันในรอบเพย์ออฟของ ROV Pro League 2024 Winter พวกเขาทั้ง 2 ทีมเนี่ยเจอกันมาทั้งหมด 7 ครั้ง เป็นเบคอนไทม์นะครับที่เอาชนะ Earena ได้แค่เพียง 2 ครั้งเท่านั้น และเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับ EA ไปถึง 5 ครั้งแล้ว ซึ่งผลของรอบนี้นะครับแม้เกมแรกเนี่ยเบคอนไทม์จะออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรู พวกเขาได้ทีเด็ดจากไอเดนดอร์ของโอปาพาทีมขึ้นนำ Earena แบบ perfect game ไม่เสียป้อมและไม่ตายเลยสักตัวเดียว สกอร์ kill 5-0 ในเวลาแค่ 10 นาที 20 วิเบคอนนะครับนำ Earena ไปก่อน 1-0 แต่ 3 เกมหลังจากนั้นนะครับมันคือหนังคนละม้วน เมื่อ Earena โดนกระตุกหนวดแรง พวกเขาฟื้นทันที เกมที่ 2 นะครับ แม้ EA เนี่ยจะเอาคืนแบบ Perfect Game ไม่ได้ แต่เซลฟิตของน้องแบงค์และไบรของ SRY ก็เดินเกมได้อย่าง clean และบุกได้ดุดันไม่แพ้กัน พวกเขาได้ Infinite Slayer พาเดินหน้าเข้าไปเสมอเบคอนไทม์เป็น 1-1 และไม่เสียป้อมเลยสักป้อมเดียวนะครับตีเสมอ 1-1 ในเวลา 13 นาที เกมที่ 3 เนี่ยก็ต้องบอกว่ากระต่ายคลั่งมาดุอีกแล้วนะครับ พวกเขาเลือก support อย่างตีมี่มา boost เงินเพื่อเล่นเกมไว ซึ่งแม้ฝั่งเบคอนเนี่ยจะมีเถียงอยู่ในหลาย ๆ จังหวะ แต่ด้วยรูปเกมที่เป็นรองและสเกลฮีโร่ที่ยังไม่ถึงนะครับ สุดท้ายเบคอนก็ต้านไม่อยู่ โดยช็อตตัดสินของเกมที่ 3 นะครับเป็นดีน่าที่ฝ่าโซนเข้าไปถมใส่ฝั่งเบคอนไทม์ที่พยายามจะเก็บ Dark Slayer ในทีที่ 13 ซึ่ง fight นี้นะครับอีน่าเก็บเบคอนไทม์ได้แบบหมดตี้ ก่อนเดินหน้าเข้าไปปิดบ้านที่เลนกลางแซงขึ้นนำเบคอนไทม์เป็น 2-1 ในเวลา 14 นาทีและเกมที่ 4 นะครับก็คือเกมสุดท้ายของซีรีส์นี้ เป็นฝั่งอีน่านะครับที่คอยลงโทษจากความผิดพลาดจากฝั่งเบคอนไทม์ตั้งแต่ต้นเกมทำให้พวกเขาเนี่ยครองเกมได้แทบเบ็ดเสร็จ ซึ่งแม้ฝั่งเบคอนจะยื้อกันบ้านได้เกือบๆ 25 นาที แต่สุดท้ายนะครับพวกเขาก็ต้านเจ้าพ่อ late game อย่างอีน่าไว้ไม่อยู่ช็อตตัดสินนะครับเป็นอีน่าเอาชนะ fight บริเวณป่า red หลังก๊อตซึ่งแม้เบคอนเนี่ยจะพยายามถอยไปกัน creep แล้ว แต่ก็ต้าน damage ของฝั่งอีน่าไม่อยู่นะครับสุดท้ายทีมกระต่ายคลั่งแซงปราบทีมเพียหมูในเวลาเกือบๆ 25 นาที ด้วยสกอร์ 3-1 เกมสำหรับ Player of the Match นะครับก็ตกเป็นของน้องแบงค์ jungle ตัวเก่งของทีมนีน่าได้รับคะแนนโหวตไปถึง 40.2% ทีนี้ครับเข้าไปดูการแข่งขันอีก 3 คู่ในวันอาทิตย์ เปิดหัวมาด้วยทีมอินทรีดำ King of Gamer Cup ที่เล่นมา 2 แมตช์เนี่ยพวกเขายังไม่ชนะใคร แถมยังไม่ได้สักเกมเดียว ต้องโคจรพบกับเปเชอีสปอร์ตของโค้ชเนทเฟิร์สวันซึ่งผลของคู่นี้นะครับแม้ KOG เนี่ยจะปลดล็อกเก็บเกมแรกในซีซั่นจากการตีไข่แตกไล่เปเชมาเป็น 1-2 แต่นั่นครับก็ยังไม่พอเพราะในเกมที่ 4 นะครับกลายเป็นฝั่งเปเชที่ได้ทีเด็ดจากไคยเตะของดีบูมคว้า MVP ในเกมนี้ไปช่วยต้นสังกัดเปเชปิดเกมเอาชนะ KOG ไปด้วยสกอร์ 3-1 สำหรับรางวัล Player of the Match นะครับก็ตกเป็นของโบนัส jungle ดาวรุ่งตัวเก่งของทีมนะครับรับคะแนนโหวต 38.6% คู่ต่อไปครับอีกหนึ่งสุดยอดบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เมื่อปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เพิ่งคืนฟอร์มปราบเอาชนะฟูลเซนมาได้ในแมตช์วันเสาร์ต้องโคจรดวลกับทีมกระต่ายคลั่งอีน่าแชมป์เก่าที่เก็บชัยมาแล้ว 2 แมตช์รวด โดยดูเหมือนว่าช่วงต้นซีซั่นนี้นะครับทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยจะมอบความไว้วางใจให้ป๊อกป๊อกเป็น jungle ตัวหลักของทีมเหนือคานาชิแน่นอนนะครับผู้เล่นฝั่ง EA พวกเขาไม่มีการปรับทัพแต่อย่างไร สำหรับ Head to Head ของทั้งสองทีมนะครับนับตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาเจอกันรวมทั้งหมด 6 ครั้ง บุรีรัมย์และ EA ครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปทีมละ 3 ครั้ง ซึ่งผลของคู่นี้นะครับก็สมแล้วที่ทั้ง 2 ทีมต่างถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์เพราะต่างแลกกันหมัดต่อหมัด โดยเกมแรกนะครับต้องบอกว่าอีฟเน็ตที่ได้อยู่ในมือของเดียวี่นี่คือตัวป่วนของฝั่ง EA เลยนะครับเขาทั้งคอยค้ำทั้งคอยเข้าไปทำลาย position ของทีมคู่แข่ง ซึ่งพอเป็นแบบนี้นะครับยิ่งส่งผลดีต่อเฟนิกของลิกกี้ก่อนเขานะครับทำสกอร์ 4-0-3 คว้า MVP ในเกมแรกไปลิกกี้นะครับพาบุรีรัมย์ออกนำ1-0 ในเวลา 12 นาที 53 วิ มาเกมที่ 2 ครับแม้บุรีรัมย์เนี่ยจะเหนือกว่าในสกอร์การ kill แต่ในส่วนของรูปเกมต้องยอมรับนะครับว่าทีมกระต่ายคลั่งทำได้ดีกว่าจริงๆ โดยเป็นเอลสูของนีแกนนะครับที่ซูมโดนตัวสำคัญ สร้างพื้นที่การเล่นกับ EA มากมาย ก่อนเป็น EA นะครับที่บุกนวดบุรีรัมย์กว่า 21 นาที แชมป์เก่าครับไล่ตีเสมอเป็น 1-1 มาเกมที่ 3 นะครับเป็นบุรีรัมย์ที่ได้คุมเกมบุกในช่วง 10 นาทีแรก แต่จุดพลิกผันของเกมนะครับคือช็อตตัดสินในนาทีที่ 12 บริเวณ Dark Slayer โดยเป็นวิปของนีแกนนะครับที่ได้ยิงฟรีในแนวหลัง ก่อน EA ครับจะเก็บบุรีรัมย์ไปถึง 4 คนใน fight เดียว เดินหน้าเข้าไปจบป้าที่เลนบนพลิกขึ้นนำเป็น 2-1 และเกมที่ 4 นะครับต้องบอกว่าแชมป์เก่ามาดุจริงๆ โค้ชตาย TNK นะครับเลือกดาร์บีโลมาอยู่ในมือของน้องแบงค์แน่นอนนะครับเมื่อน้องแบงค์ได้จับฮีโร่ตัวมั่นใจ เขาเนี่ยก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ซึ่งช็อตตัดสินนะครับบุรีรัมย์ที่เป็นรอง พยายามฝ่าโซนเข้าไป contest ก๊อตก่อนพวกเขานะครับจะโดน EA เปลี่ยนเป้า ซึ่ง EA ปิดเกมเอาชนะบุรีรัมย์แบบไม่เสียป้อมเลยสักป้อมเดียวใน 17 นาที กระต่ายคลั่งปราบบุรีรัมย์ไปด้วยสกอร์ 3-1 สำหรับ Player of the Match นะครับก็ตกเป็นของ QQ mid lane ตัวเก่งของทีม Earena รับคะแนนโหวตไปถึง 46%และคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับบิ๊กแมตช์2ทีมที่มีแฟนคลับติดตามมากที่สุดเบคอนไทม์ที่เพิ่งพ่ายแพ้ Earena มาในแมตช์ก่อน ต้องทำศึกใหญ่นะครับดวลกับทีมเหยี่ยวแดงทารอน ที่เก็บชนะมาแล้ว 2 แมตช์ติดต่อกัน โดยแมตช์นี้ทั้ง 2 ทีมนะครับยังมาใน line-up ใหม่ของซีซั่นนี้เบคอนไทม์ยังใช้อิเลสในตำแหน่ง jungle ส่วนทารอนใช้บาสคุงออกสตาร์ทแทน NTNC สำหรับ Head to Head ของคู่นี้นะครับในรอบเก็บคะแนนของฤดูกาลก่อนทั้ง 2 ทีมเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาคนละ 1 แมตช์แต่อย่างไรก็ตามนะครับ 4 ครั้งหลังสุดที่เจอกันในทุกรายการเป็นเบคอนไทม์เหมาชนะทารอนมาได้ทั้งหมดไล่ตั้งแต่เลกที่ 2 ในฤดูกาลที่แล้ว บวกกับรอบเพย์ออฟยาวจนมาถึง APL สกอร์รวมตอนนี้ 12-2 เกม ซึ่งผลของคู่นี้นะครับปรากฏว่าผู้ชนะเนี่ยยังเป็นเบคอนไทม์ที่ฝากรอยแผลให้ทารอนได้ 5 แมตช์ติดต่อกัน เกมแรกนะครับเป็นทารอนที่เริ่มต้นเกมได้อย่างดุดัน พวกเขาเนี่ยบุกกดใส่ฝั่งเบคอนไทม์กว่า 21 นาที แต่จุดเปลี่ยนของเกมนะครับดันเกิดขึ้นบริเวณป่า blue ของฝั่งเบคอน เป็นอีฟเนี่ยของเต่าเอ็กนะครับที่เข้าไปค้ำ fight ทำลาย position ทารอน และทำให้ตัว damage ในแนวหลัง ทั้งอิกนิสและเอลสุทำ damage ได้อย่างสบาย ก่อนเบคอนนะครับเก็บฝั่งทารอนไปถึง 3 คนใน fight นี้ พร้อมเดินหน้านะครับส่วนทีเดียวโถมไปที่เลนกลางขึ้นนำไปก่อน 1-0 เกมที่ 2 ครับก็ถึงข่าวอีเลสได้โชว์บ้าง โดยช็อตตัดสินในนาทีที่ 14 คาบเกี่ยวนาทีที่ 15 ตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะเป็นจังหวะสวยๆของทารอน เมื่อฟอเรนติโนของบาสคุงนะครับเข้าไปทำสวยๆทำลายตัวแนวหลัง โดยถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเก็บเต่าเอ็กมาได้ แต่สุดท้ายนะครับจังหวะถอยเขาเนี่ยก็โดนผู้เล่นคนอื่นของเบคอนเข้ามาซ้อนได้ทันทำให้ fight นี้นะครับทารอนเนี่ยเสียตัวค้ำไปทั้งดีป็อกเส้นและบาสคุงในนาทีบาป ซึ่งเมื่อผู้เล่นเบคอนไทม์มีมากกว่า พวกเขาก็ใช้ความได้เปรียบนี้นะครับตัดสินใจเปิด God Slayer ทันที อย่างไรก็ตามนะครับต้องชื่นชมทารอนที่เหนียวกันบ้านได้อย่างดีนะครับบังคับให้เบคอนไทม์ต้องใช้ God ตัวที่ 2 พาจบบ้านแทนในนาทีที่ 20 51 วิเบคอนขึ้นนำ2-0 แล้ว และเกมที่ 3 นะครับก็กลายเป็นเกมสุดท้ายของคู่นี้ซะแล้ว เกมนี้เบคอนเนี่ยเสียป้อมกับทารอนไปเพียงแค่ป้อมเดียว โดยพวกเขาเนี่ยได้ทีเด็ดจากโรริออนของคิมเซนเซทำจังหวะสวยๆได้หลายๆจังหวะ เจ้าคิมครับคว้า MVP ในเกมปิดท้ายไปพาเบคอนฝากรอยแผลทารอน 5 แมตช์รวด ด้วยสกอร์ 3-0 สำหรับ Player of the Match ของคู่นี้นะครับตกเป็นของคิมเซนเซ รับคะแนนโหวตไป 78.9% ซึ่งหลังจาก ROV Pro League 2005 Winter จบสัปดาห์ที่ 2 ก็กลายเป็นว่าจ่าฝูงของตารางนะครับมีการเปลี่ยนมืออีกครั้ง โดยเป็นทีมกระต่ายคารีน่าแชมป์เก่านะครับที่เก็บชัยได้ 2 แมตช์รวดในสัปดาห์สุดหิน พวกเขาเนี่ยแซงขึ้นไปเป็นผู้นำ Earena เล่นไป 3 แมตช์มี 3 คะแนนเต็ม game difference บวก 6 ซึ่งจะบอกว่าเป็นภาพที่ไม่คุ้นตาก็ว่าได้นะครับ โดย EA เนี่ยแม้พวกเขาคือแชมป์เก่า 2 สมัยซ้อน แต่ก็ไม่บ่อยนักนะครับที่ทีมกระต่ายคลั่งจะได้อยู่หัวตารางขนาดผู้เล่นของเขาอย่าง QQ ยังให้สัมภาษณ์หลังเกมเลยอันดับที่2นะครับเป็นรองแชมป์เก่าอย่างเบคอนไทม์ที่ถูกสร้างบาดแผลแรกของฤดูกาลไปแล้วเบคอนไทม์นะครับลงสนาม 4 แมตช์มี 3 คะแนน game difference บวก 5 อันดับ 3 นะครับเป็นทีมไฟส้มฟูเซนแข่ง 4 แมตช์มี 2 คะแนน game difference บวก 3 อันดับที่ 4 นะครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 4 แมตช์มี 2 คะแนนเช่นกัน game difference บวก 2 อันดับที่ 4 ร่วมนะครับเป็นเปเชอีสปอร์ตแข่งไป 3 แมตช์มี 2 คะแนน game difference บวก 2 อันดับที่ 6 นะครับตกลงมาทารอนนะครับสัปดาห์นี้ชนะ 1 แพ้ 1 ลงเล่นไปแล้ว 4 แมตช์มี 2 คะแนน game difference ลบ 1อันดับที่ 7 นะครับเป็น King of Gamer Club แข่ง 3 แมตช์มี 0 คะแนน game difference ลบ 8 อันดับที่ 8 นะครับเป็นมังกรน้ำเงินไฮด้าแข่ง 3 แมตช์มี 0 คะแนน game difference ลบ 9 ซึ่งเราดูจากตารางคะแนนนะครับอันดับที่ 7 อันดับที่ 8 แม้แต้มจะยังตามหลังเพียงแค่ 2 แต้ม แต่ game difference ของพวกเขาเนี่ยถือว่าติดลบไปไกล ถ้าอยากเข้ารอบเพย์ออฟต้องรีบดึงฟอร์มกลับมาให้ไวที่สุดสำหรับควันหลงเล็กๆจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มต้นด้วยทีมแชมป์เก่ากระต่ายคลั่ง eArena โดยแม้พวกเขาเนี่ยจะโชว์ฟอร์มสุดยอดด้วยการยืนเป็นหัวตารางของ ROV Pro League ในสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่ามีอีกหนึ่งสถิติสุดแปลกเกิดขึ้นกับพวกเขา โดยจากแมตช์ที่พวกเขานะครับเก็บชัยเหนือทีมใหญ่ด้วยกันทั้งทารอน เบคอนไทม์และล่าสุดกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปรากฏว่าทุกแมตช์นะครับ Earena จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปก่อนในเกมแรก ก่อนพวกเขาจะฮึดสู้แซงทีเดียว 3 เกมรวดทั้ง 3 แมตช์ซึ่งจากสถิติสุดแปลกสถิตินี้เนี่ยสองผู้เล่นตัวเก่งของทีม Earena อย่าง QQ และ RY พวกเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าจริงๆเนี่ยพวกเขาก็เล่นแบบเต็มที่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเกมแรก Earena ถึงสู้ทีมอื่นไม่ได้ ยืนยันการพ่ายแพ้เกมแรกไม่ใช่เอาเคสแต่อย่างใด
แล้วก็มีสถิติที่น่าสนใจก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดซีซั่นมาทุกคนแอบเห็นไหมคะว่า EA จะเสียเกมแรกตลอดเลยแล้วก็จะแบบว่าปิดมาด้วยสกอร์แบบตามมาอีก3เกมยาวๆเลยคุณเป็นไงคะต้องแบบว่าให้เขาแบบว่าเครื่องติดก่อนเหรอเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยนะเป็นเคล็ดหรือว่าอะไรเอ่ย
ครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นเคสหรืออะไรครับ จริงๆพวกเราก็เล่นเต็มที่นั่นแหละแต่แบบ
ครับ
พอแบบเริ่มเกมแรกทีไรสู้เขาไม่ได้ตลอดเลยครับ
มันเหมือนกับเปิดมาทีไรอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ
<laughs> ครับ
SRY มีคำแนะนำไหมคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นคะคิดว่าเป็นเคล็ดของเราหรือว่าเป็นความบังเอิญ
ก็แบบไม่รู้เหมือนกันครับก็เกมแรกแบบสู้ไม่ได้ทุกทีมเลย
<laughs> โอ้
แต่ว่าเกมที่แล้วก็ไหวครับ
แต่เหมือนเป็นแบบเป็นพลังเนาะพอเหมือนเกมแรกเสียไปปุ๊บอีก3เกมคลั่งเลยนะ
ครับ ครับก็อยากให้เป็นเคสต่อไปครับถ้ามันเป็นเคสจริงๆ
ขณะที่ฟากฝั่งทีมไฟส้มฟูเซนกับการสัมภาษณ์หลังเกมนะครับทางโค้ชบอสไหลแคนก็ได้เปิดเผยหลังเกมว่าในแมตช์กับบุรีรัมย์ที่พวกเขาพ่ายแพ้ไปในวันเสาร์ลูกทีมของเขายังมีข้อผิดพลาดโดยโค้ชบอสชี้ว่ามันเป็นเพียงแค่จุดผิดพลาดเล็กน้อยที่สามารถแก้ไขได้พร้อมยืนยันมีความมั่นใจว่าจะกลับมาเก็บแต้มกับทีมทารอนในแมตช์หน้า
ครับผมก็วันนี้ให้จริงๆให้6เต็ม10แล้วกันครับ เพราะว่าถ้าออกตามที่สกอร์มาคือ 3-1 ใช่ไหม แต่ว่าคือเรื่องรายละเอียดในเกมอ่ะจริงๆบางทีมันมีจุดพลาดแค่แบบเป็นจุดเล็กน้อยซะมากกว่า คือถ้าเกิดไปชี้ก็คือทีเดียวก็แทบจะแก้ได้เลยครับ ในเรื่องของจุดพลาดวันนี้นะครับ ครับผม
แล้วนัดหน้าครับนัดต่อไปเจอทารอนมั่นใจแค่ไหนครับผม
มั่นใจอยู่แล้วครับ มั่นใจ 100%ครับเหมือนเดิม
ด้านฟากฝั่งทีมเบคอนไทม์ที่ชนะ 1 แพ้ 1 ในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยหลังเกมที่พวกเขาปราบเอาชนะทารอนมาได้เนี่ยโค้ชอติเฮดโค้ชของทีมก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในแมตช์นี้ลูกทีมของเขาเล่นได้เป็นทีมเวิร์กมากยิ่งขึ้นบวกกับพวกเขาเนี่ยไปแก้ไขข้อผิดพลาดจากแมตช์ที่พ่ายแพ้ Earena มา ซึ่ง erez jungle ตัวเก่งของทีมยังได้เปิดเผยว่าการได้ดวลกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างอัลมันพีในตำแหน่งป่าตำแหน่งเดียวกัน มีความรู้สึกแตกต่างจากเดิมเพราะมันเป็นการดวลกันระหว่างตัวล้วงกับตัวล้วง
คิดว่าเกมนี้หนักหน่วงแค่ไหน จุดไหนในเกมที่ทำให้เราเอาชนะทารอนได้คะวันนี้
ก็วันนี้ก็ความสามัคคีเป็นหลักครับผม ก็ไปแก้ไขจุดผิดพลาดของเมื่อวานมาครับ แล้วก็เล่นกันเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น
ได้ดวลกับเพื่อนเนี่ยเอลมอนทีอะค่ะในตำแหน่งเดียวกันเป็นครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงบ้างแล้วแบบแตกต่างจากตอนที่ตัวเองเล่น carry ไหม
จริงๆจริงๆไม่ใช่ครั้งแรกครับ แต่ถามว่ารู้สึกแตกต่างไหมก็แตกต่างอยู่ครับ เพราะว่าได้สู้ครับผมตัวล้วงกับตัวล้วงเจอกันแบบวัดกันได้
ขณะเดียวกันนะครับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัว Myra หลังเกมที่เบคอนไทม์พ่ายแพ้ต่อ eArena มาเนี่ยโค้ชไมค์อ n รสิทธิ์คนใหม่ของทีม ก็ได้เปิดเผยว่าทีมเบคอนไทม์เนี่ยยังมีแผนการใช้งาน Myra อย่างแน่นอน โดยตอนนี้ทีมยังให้ Myra ลงซ้อมกับทีมตามปกติ ซึ่ง Myra จะได้ลงโชว์ฝีมือในแมตช์ไหน ให้แฟนๆรอติดตามก่อน
แล้วพรุ่งนี้ค่ะเรามีโอกาสที่จะแบบสลับ line up หรือให้ Myra ได้มีโอกาสลงเล่นไหมคะ
สำหรับน้องนะครับของ Myra ก็ยังมีการให้น้องซ้อม ตาม line up ของเราปกติครับ มีโอกาสที่จะได้เล่นแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ขอให้รอชมว่าเราจะส่ง line up ไหนแข่ง
เราดูตารางคะแนนและช่วงควันหลงหลังเกมกันจบไปแล้วนะครับ ทีนี้เราพาทุกคนนะครับไปดูการประกาศรางวัลยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่คัดเลือกโดยทีมงาน Taotran Esports กันต่อโดยจากความยอดเยี่ยมของทีมแชมป์เก่า eArena ที่เก็บชนะใน2บิ๊กแมตช์เหนือทั้งเบคอนไทม์และ Buriram ในสัปดาห์นี้ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าผู้เล่นของพวกเขาเล่นเข้าฟอร์มทุกตำแหน่ง และนี่นะครับคือโฉมหน้า Team of the Week ในใจทีมงาน Taotran Esports ตำแหน่ง carry นะครับเป็นนีแกจาก eArena ตำแหน่ง offlane นะครับเป็น SRY จากทีม eArena ตำแหน่ง mid lane นะครับเป็น QQ จากทีม eArena ตำแหน่ง jungle นะครับเป็นน้องแบงค์จากทีม eArena ตำแหน่ง support นะครับเป็นพิชูจากทีม eArena เช่นกันตัวรางวัล Player of the Week นะครับจริงๆรางวัลนี้เนี่ยจิ้มใครในทีม eArena สัปดาห์นี้ก็เหมาะสมไม่แพ้กัน แต่ทีมงานของเรานะครับเทใจโหวตไปที่น้องแบงค์ jungle จากทีม eArena นั่นเองพาไปปิดท้ายคลิปวันนี้กันนะครับกับช่วงรู้ทัน e-sport รอบโลกเรียกได้ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวที่แฟนเกม e-sport ชาวไทยหลายๆคนได้เฮกันแล้วนะครับเมื่อล่าสุดทีม e-sport ระดับตำนานอย่าง MiTH Made in Thailand พวกเขาก็ประกาศเตรียมปลุกให้ทีมกลับมารันวงการ e-sport ไทยอีกครั้ง โดยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาในยุคที่ MiTH รุ่งเรืองเนี่ยพวกเขาก็ทีม e-sport ที่มีแฟนเกมคอยติดตามอย่างเหนียวแน่น ซึ่งโดยเฉพาะกับเกม PUBG บน PC แน่นอนนะครับจากยุคสมัยที่เปลี่ยนผ่านบวกกับเหตุผลต่างๆ อาทิ format ของการแข่งขันของตัวเกมที่ไม่เอื้ออำนวย มันก็ทำให้ MiTH หรือ MiTH ตัดสินใจยุติการนำทีม PUBG PC และทีมเกม Valorant ในท้ายที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับจากการที่พวกเขาดึงเอ็ดวินเข้ามาเป็น CEO ของทีมในช่วงปลายปี 2024 MiTH พวกเขาก็แตกแขนงไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ FiveM อย่างเซิร์ฟเวอร์ Made in Thailand Community อีกด้วยนะครับ แต่ล่าสุดนะครับทีม MiTH ยุคใหม่ที่เตรียมกลับมาทำทีม e-sport อีกครั้ง ก็ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่การนำด้วย CEO เอ็ดวินซะแล้วนะครับ เพราะจาก live stream ของเอ็ดวินในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเอ็ดวินเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองผ่านไลฟ์ว่าตัวเขาตัดสินใจไม่ขยายสัญญากับ MiTH ต่อไปแล้วนะครับโดยเอ็ดวินนะครับให้เหตุผลเอาไว้ว่ามันมาจากโฟกัสจากทั้งสองฝ่ายที่ไม่ตรงกัน อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากที่ผู้บริหารของทีม MiTH Made in Thailand ทั้งคุณแมท พี่แว่น พี่อาร์ต และพี่วู ต่างออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็ได้จะยืนยันได้แล้วนะครับ ว่าหนึ่งในสโมสร e-sport ระดับตำนานของไทย จะถูกหยิบมาปัดฝุ่นกลับมาทำทีม e-sport อีกครั้ง ซึ่งจากการเปิดเผยของพวกเขา MiTH นะครับ พวกเขาก็ระบุไว้ว่าการกลับมาในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ซับซ้อน MiTH หรือ MiTH เนี่ย อยากทำทีมในรูปแบบเก่าๆ ที่ใช้เงินให้น้อยที่สุด และจะไม่ได้โหนกระแสทุกเกมที่ไฮที่ฮิต โดยพวกเขาจะโฟกัสไปที่การทำทีมเกมหรือกลุ่มอะไรที่ใหม่ๆ โดยก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่า 2 เกมที่ MiTH สนใจจะกลับมาลุยทำทีม 1 เลยนะครับคือเกม PUBG PC และ 2 นะครับคือเกม Mobile Legends อีกหนึ่งเกม MOBA บนมือถือที่รับความนิยมในการแข่งขัน eSport World Cup 2025 ในปีนี้ โดย Mobile Legends นะครับมียอดผู้ชมรวมกันกว่า 50 ล้านคนตลอดการแข่งขันชิงแชมป์โลกสำหรับใครนะครับอยากรู้ความเคลื่อนไหวของ MiTH ยุคใหม่ ถ้ามีความน่าสนใจอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวTaotran Esports นำมารายงานแน่นอน เพื่อนๆเนี่ยก็กด Subscribe ช่องเรารอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันนะครับเราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดว่าด้วยฟอร์มของทีมดีน่าที่เก็บชัยชนะเหนือทีมใหญ่มา 3 แมตช์รวดเนี่ย พวกเขาจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ 3 สมัยติดได้หรือไม่ และคิดว่าการที่เบคอนไทม์เปลี่ยนป่ามาใช้อีเลสเห็นฟอร์มการเล่นของเขาผ่านมาแล้ว 2 สัปดาห์ คิดว่าอีเลสควรเล่นตำแหน่งนี้ยาวๆ หรือเปลี่ยนกลับมาเล่นตำแหน่งเดิมตำแหน่ง carry คิดอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ